สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 24 นะครับ วันจันทร์ที่ 24 ก็ พรุ่งนี้เงินเดือนออกสำหรับธนาคารแล้วก็ สำหรับ ข้าราชการนะครับ จะออกทุกๆวันที่ 5 ส่วนมาก พวกธนาคารทั้งหลายจะออกทุกวันที่ 25 นะครับ ธนาคารราชการก็ 25 เช่นกัน นะครับ เช้านี้ ยังกด Robinhood อยู่นะ เพราะว่าจะวิ่งให้ได้ค่าเครื่องของ Poco X3 GT ตัวนี้อยู่ นะครับ โอเคเฮียได้แล้วงานแรกนะครับ เริ่มงานที่ แยกศาลเจ้าพ่อเสือ นะครับ ไปส่งไหนนี้ นะครับ เริ่มงานที่แยกศาลเจ้าพ่อเสือพอดีมาส่ง Lazada ที่นี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเฮียไปรับงานก่อนนะครับ สวัสดี
เอาวะ สุดท้ายแล้วไม่ไหวก็ต้องเข้าเมือง เมื่อกี้ไปส่งที่ ซอย52แล้วก็โจทย์จอดกดงานนะรูดไม่ติดเลย รูดไม่ทันกับเขาเลยลืมแก้วน้ำไว้คอนโดอีกก็ต้องกลับไปเอา ก็รูดอีก ไม่ติดอีก ก็เลยเอาวะเข้ามาแยกเกษตรก็ได้ ได้ มาได้ร้านเดิมเนี่ย คือมันมีจังหวะเหมือนกันนะ ตอนที่กดอ่ะ มันมีจังหวะที่เป็นงานที่เด้งมาหาเราอ่ะ โดย ไม่มีเสียงแจ้งเตือนมีนะ แต่ว่าลงนิ้วช้าไป พอลงนิ้วช้าปุ๊บไปแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เหมือนเดิม ร้านตรงนี้เคยกดได้อยู่ AI น่าจะแบบ reset ทุกๆเดือนอ่ะดูแล้วอ่ะ คือเหมือนถ้าเราไม่ได้วิ่งนานอ่ะ ผมก็ไม่ได้วิ่งโรบินมาเป็นเดือนนะแถวบ้านอ่ะแถวบ้านใหม่อ่ะ เพราะว่าทำแต่คลิป Shopee ก็เห็นอยู่ว่า แทบจะไม่ได้วิ่งเลยโรบิน วิ่ง Shopee มาตลอดวิ่งให้ดูว่ามันได้เงิน แต่แล้วก็เนี่ย เมื่อกี้เรียบร้อย ไม่ได้เลยกดยากชิบหายเลยเจ้าถิ่นเอาไปกินหมด ก็เลยอ่ะเข้าเมืองแล้วกันเพราะว่าเราส่วนมากกลางวันอ่ะผมก็มากดแถวเนี้ยแหละเพราะผมอยากได้อิน10 บาท5 บาท10 บาท มันก็คง AI มันคงจำร้านแถวนี้ไว้อะ โอเคเดี๋ยวผมไปรับงานก่อน <coughs> ตามสั่งกระจุยกระจาย Poco X3 อุ้ยวันนี้อันที่นี่ปิด Poco X3 ไม่ได้แรงที่สุดแต่ว่าก็พอได้ X3 GT นะครับโอ้โห3อย่าง ลองรับผักก็ไม่เหลือ อ๋อ ร้านนี้น่าจะเป็นเจ้าของ แฟนเขาน่าจะเป็นคนขับ Robinhood ด้วยเพราะว่าเห็นเสื้อ เมื่อกี้มีงานไกลเหมือนกัน บางนา แต่ไม่ไปหรือว่ากดไม่ทันไม่รู้ เดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับ งานเงียบเนาะ เงียบจริง24แล้วกดยากด้วย ตอนนี้อยู่ลาดพร้าว15กดโอ้โหรูดยากรูดหลุดรูดหลุดอะไรก็ไม่รู้ ขนาด 11 โมงอะนะ ขนาด 11 โมงอะนะ งานมันยังไม่แบบไม่ล้นเลยอะ ลูกค้าสั่ง Shopee หมดแล้วมั้ง นี่ไปส่ง เสนานิเวศ สมบูรณ์ไทย ชื่อเดียวกับคุณเลย เดี๋ยวไปรับงานก่อนนะไปกดแถวนู้นไม่รู้ยากหรือเปล่า งานไม่ได้ล้นเหลืออะไร อาจจะถามไม่รับฟังไม่กด งานไม่ได้ล้นเหลืออะไรโหตัวเลขแม่งล้นเลย ร้านอยู่ข้างหน้านี่นี่หว่า ไปไหนวะ มีออเดอร์ Robinhood ครับ
ออเดอร์อะไรครับพี่
1567
567นะ
เมื่อกี้แหละที่โทรมา มองไม่เห็น
567ลูกค้าอยู่ผมยังไม่ได้กดรับเลย
จ้ะ เมื่อกี้แหละจอดอยู่ตรงนี้แหละ พอกดโทรอ้าว ร้านนี้นี่
ครับ
ครับผม งานก็เงียบอยู่ เพิ่งจะงานที่7เอง ตั้งแต่9 โมง <sighs> จะได้สักกี่ร้อยวันนี้ถึงพันไหมเนี่ย ว้าวไลฟ์คอนโดนี่เองใกล้ๆ เดี๋ยวก่อนนะเขาอยู่ ปากซอย17ใช่ปะ เสร็จแล้วต้องกลับมาส่งไลฟ์ฝั่งตรงข้าม โอเค ไม่ไกลไม่ไกล ไปไปมามาแบบ ช่วงเที่ยงนี่คือแบบ เลือกก็ไม่ได้นะบอกเลย เลือกก็อาจจะอดกินได้ อดรายได้ได้ งานเด้งมาหายเด้งมาหาย โอ้เงียบ งานไหนถ้ามันใช่ของเรานะ งานไหน Robinhood นะถ้ามันใช่ของเรานะ แม่งกดยังไงก็ติดง่ายๆเมื่อกี้แม่งแบบคือร้านเนี้ยไม่ต้องกลัวหรอกคนแม่งรอ ผมวิ่งไปตรงปั๊มซัดโก้อะพหล24อะ เป็น10คัน ระหว่างทางเข้าไปพหล24 4-5 คัน แล้วยังมีคนกดข้างในนั้นอีกนะไม่ต้องกลัว โอ้โหก่อนหน้านี้ งานเนี้ยร้อยไม่ค่อยมีใครกดเอ้ยไม่ทัน4งานไม่ทันเลยก่อนหน้าเนี้ย ไอ้เนี่ยอยู่ดีแม่งทันตั้งงั้นนะ <laughs> เหมือนมันถึงคิวอะ พอถึงคิวแล้วแม่งก็ต้องได้อะประมาณเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมไปรับงานก่อนนะครับโหเมื่อกี้ ได้อองตอง เซ็นทรัลลาดพร้าวไปส่ง ซอยสายหยุด กดตรงนั้นก็ไม่ติดไม่ได้ต้องเข้ามาเนี่ยเรื่อยๆแล้วก็เงียบ งานห่างมาก โอเคเดี๋ยวผมไปรับงานก่อนนะครับ เงียบ เงียบแล้วกดยากด้วย โอ้โห กว่าจะกดกว่าจะรูดได้แต่ละอันคือ ตอนนี้ทุกคนรูดแบบไม่ได้ดูเลยหรอกคือแบบขอให้มีงานเด้งขึ้นมาก็รูดแล้วอ่ะ พิซซ่าฮัทอีทแอมอะไรก็แล้วแต่ที่แบบดูแล้วแม่งรอนานอ่ะ ไม่มีใครอ่านอ่ะตอนเนี้ย เฮียยังไม่อ่านเลยคือแบบขึ้นอะไรมากูกดหมดแล้วอ่ะ เมื่อกี้ได้ลูกค้า ป๊อปคอร์นเมเจอร์ ลูกค้าโทรบอกว่า พี่คะรับหน้าโรงหนังได้ไหมคะอ๋อได้ครับแต่ผมขึ้นไปไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเจอทางเข้าโอเคค่ะ <laughs> สบายไปหนึ่งงาน แต่ว่าเราก็เผื่อ พอเรากดถ่ายรูปเสร็จส่งของให้เขาเราก็เรายืนรอสัก 2-3 นาที แล้วค่อยถ่ายรูปไปตรงป๊อปคอร์นเอา เผื่อเวลาไว้หน่อยเดี๋ยว AI เขาจับผิดเรา เดี๋ยวผมไปรับงานนี้ก่อน วันนี้ก็จบนะครับเพียงเท่านี้ เงียบมากดูพรุ่งนี้ทีพรุ่งนี้25พรุ่งนี้จะ ไอ้นี่ไหมเพราะว่าเงินเดือนธนาคารก็ออกถูกไหม15รอบเนี่ยได้ยอดแค่นี้เองนะ89 บาท ไม่ใช่891 มัน ก็พอได้แหละปะ แต่คือเนี่ยช่วงเวลาที่เงียบคือช่วงเนี้ย เห็นปะ8 9 โมงเนี่ย 8:58 10 โมงก็จะได้รอบอีกรอบหนึ่ง แล้วก็แต่ละรอบเนี่ยก็คือแบบห่างกันเลยอะ งานมันแบบ กระจายกระจายกันหมดเลย คือจริงๆมันน่าจะได้สักพันนะว่าตอนเนี้ยแต่มันไม่ถึง กดยากรูดยากมากนะครับโอเค วันนี้เฮียก็ มาวิ่งให้ดูละกันแล้วก็วิ่งแถวไหนบ้าง ดูไทม์ไลน์กัน เนี่ยก็กระจุกอยู่แถวๆนี้แหละวนไปวนมา เพราะเรารู้ว่าแถวนี้มีแต่จริงๆอ่ะถ้าเราเข้ามาในโซนนี้อีกอ่ะ ก็อาจจะมีก็เป็นได้นะถูกปะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเพราะกดไม่ได้มันมีบอลเนี่ยที่เป็น อะไรนะเอแคร์ ไปส่งปทุมวันก็ไปติด ก็ตามนั้นถ้าติดก็จะไปอยู่นะครับโอเค วันนี้จบไปเท่านี้วันนี้เป็นวันที่24 มกราครับโอเคสวัสดีครับ